สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ค่ายฝึกมังกรใน Blox Fruits ครับผม สำหรับในวันนี้ครับคลิปของเรานะครับเราจะมาเขาเรียกอะไร อธิบายข้อมูลเนาะของ quest วันที่2นะครับก็ก่อนที่จะไป quest วันที่2เดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนความทรงจำ quest วันที่1นิดนึงสำหรับ quest วันที่1เนาะก็ quest แรกนะครับเราจะไปตีมอนที่เวลใกล้เคียงกับเรานะครับวิธีดูว่ามอนตัวไหนเวลใกล้เคียงกับเรานะครับกดไปที่เข็มทิศนะครับแล้วก็กด track เลยครับผมมันก็จะชี้เนาะว่าเราต้องไปรับ quest ที่ไหนเราก็ตีมอนตรงที่ตรงนั้นแหละครับ ตี20ตัวครับก็จะได้ 100% quest ที่2ครับผมออกทะเลครับเพื่อไปตีพวกเจ้าทะเลพวกปิรันย่าอะไรพวกเนี้ยตีให้หมดนะเจออะไรตีให้หมดในทะเลก็ประมาณนั้น quest ที่3ไป trade ผลครับ trade ผลกับใครก็ได้ครับ trade อะไรก็ได้ครับ trade ไปฮะก็จบ quest วันแรกไปนะครับผม หลังจากนั้นครับรออีกวันหนึ่งครับ quest วันที่2ครับ quest วันที่2เนี่ย quest แรกก็คือจะเป็น quest ที่ เราจะต้องออกทะเลครับออกไปให้ไกลที่สุดไปจนทะเลระดับแบบความอันตรายระดับ6อะครับที่มันมืดมืดมัวมัวแบบภาพแบบชวนปวดหัวลายตา นั่นแหละครับเราอยู่ในนั้นสักพักหนึ่งครับอยู่สัก5นาที10นาที20นาทีอยู่ไปฮะ แล้วก็กลับมาครับผมเปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นนะครับประมาณนั้น quest ที่2ครับ quest นี้ก็ต้องใช้เพื่อนอีกแล้วครับก็คือเป็น quest ที่เราจะต้องให้เพื่อนเนี่ยโยนผลปีศาจครับลงพื้นครับโยนผลลงพื้นนะไม่ใช่ trade นะฮะโยนลงพื้นแล้วเราก็เก็บครับเสร็จละแค่นั้นแหละ แล้วก็ quest ที่3ครับ quest นี้ก็คือเราต้องไปตีบอสไอ elite boss นะครับผม elite boss ก็คือบอสที่ว่าเรามารับ quest ตรงนี้ครับแล้วมันจะบอกว่าบอสอยู่ที่ไหนนะ เราก็มาตรงนี้แหละเนี่ยมันก็จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ Port Town นะฮะเราก็ไปตีได้เลยนะครับผมนั่นคือ quest ที่3นะครับตี3ตัวฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตีแป๊บหนึ่งฮะก็สำหรับแต่ละเกาะนะครับผมจุดเกิดไอ้บอสตัวนี้มันก็มีไม่เหมือนกันนะฮะก็ไปลองวิ่งวิ่งหาดูครับผมแนะนำให้มีผ้าคลุมคาตาคุริก็เปิดฮาคิดูครับมันจะมีอยู่3ชื่อเนาะมันจะมีชื่อเดียโบ ชื่อ ผมจำไม่ได้แล้วฮะมันนานละ <laughs> คือ quest นี้มันตั้งแต่แบบโลก3มาแรกๆแล้วนะผมก็จำไม่ได้นะฮะเดี๋ยวขอหาหน้ามีอะไรนะเนี่ยเดียนเด้ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งผมก็จำไม่ได้ละ โอเคก็ตีไปครับ3ตัวตอนนี้ผมตีตัวที่2อยู่ quest ผมยังไม่จบหรอก ผมต้องตีตัวที่2อยู่ก็วันหนึ่งมันจะมี3 quest ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาอีกคลิปหนึ่ง quest ที่3วันนี้เอาไปแค่ quest 1 quest 2ก่อนนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นลูกพี่ โอเค ก็ตอนก่อนผมมาเนี่ยก่อนผมจะเปิดคลิปเนี่ย quest ผมมันจะอยู่ที่ 33% นะฮะเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เป็น66หรือเปล่าไม่ก็ขึ้นเป็น66 67นะฮะก็ขาดอีกตัวหนึ่งก็จบ quest 3นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับอีกเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังแบบสงสัยเนาะว่ามังกรขี่ยังไงนะนี่เป็นไง ใครที่กำลังสงสัยนะครับก็เดี๋ยวผมจะบอกให้ฮะก็คือคุณจบ quest 2ของวันที่2นะครับ quest 2นะพอคุณจบ quest 2ปุ๊บเนี่ย คุณก็มากดตรงนี้ครับ เนี่ยคุยกับตัวนี้ครับมันจะมีเมนูอัปเกรดขึ้นมาครับก็กดอัปเกรดไปครับซึ่งตอนนี้ผมอัปเกรด skill Z กับ skill X ไปแล้ว skill 1กับ skill 2อ่ะผมอัพไปแล้วเหลือแค่ skill 3แต่ละ skill เนี่ยมันก็จะใช้ลูกไฟนะครับ skill Z ใช้5ลูกไฟนะครับ skill X นะครับ skill 2เนี่ยใช้7ลูกไฟนะครับแล้วก็ skill 3ใช้10ลูกไฟนะครับผม ซึ่งวิธีเก็บลูกไฟก็ผมว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วอะแต่เผื่อคนไม่รู้ครับก็มาที่ตรงนี้ครับตรงนี้นี่วิ่งมาข้างหลังครับคุยกับตัวนี้ครับ แล้วเลือกไปที่อันแรกครับ hunt ครับผม พอเรากดปั๊บชัวร์ปั๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราต้องไปตีตัวอะไรนะครับทุกตัวที่มันให้เราตีนะครับจะอยู่บริเวณเกาะนี้ทั้งหมดนะครับอย่างไอ้10ต้นไม้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ monster นะอันนี้เป็นต้นไม้แบบต้นไม้จริงๆนะฮะต้นไม้พวกที่อยู่ในเกาะนะครับผมทำลายไปครับ quest หนึ่งเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 ลูกไฟเนาะก็แล้วแต่ดวงไปฮะซึ่ง quest ทำลายต้นไม้เนี่ยโอกาสได้ลูกไฟน่าจะเยอะสุดละเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยเราเห็นลูกไฟไหมเราก็โซเข้าไปเลยครับนี่แค่นี้เองเก็บได้ละ นั่นแหละก็ประมาณนี้สำหรับการเก็บลูกไฟพอเราได้ลูกไฟมาแล้วเราก็เอาลูกไฟนั่นแหละครับไปอัพครับผมก็ดูจำนวนที่เรามีด้วยนะครับผมอย่างตอนนี้ผมมีอยู่ประมาณน่าจะ1ลูกมั้งเพราะว่า ผมเพิ่งอัพไปอ๋อมี4ลูกนะครับผมขาดอีก6ลูกก็ ไม่เป็นไรเพราะว่า สิ่งที่คนสนใจคือ skill 2ของ skill นี้นะฮะนี่ขี่หัวมังกรแบบนี้ ส่วน skill 1นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างนะครับผมต่างกันแค่มันชาร์จได้ครับเดี๋ยวให้ดูปั๊บชวิงเห็นปะ พอชาร์จเต็มมันก็จะชวิงนะฮะแค่นั้นเองส่วน skill X ก็ขี่หัวมังกรครับนี่ขี่เป็น windsurf เลย แค่นั้นแหละสิ่งที่ต่างกันโอเคคลิปนี้ก็ไปกันแบบสั้นๆไวๆแบบนี้แหละเพื่อให้ทุกคนแบบจะได้รีบไปทำกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแค่นั้นแหละ